ต้องบอกว่าตอนแรกเนี่ยมันอยู่ในจุดเสียว โดยเฉพาะฮั่งเส็งเทคหรือว่าหุ้นจีนที่เป็นแบบ Giant Cap Tech เนาะเพราะว่ามันเหมือนกับมันหลุดแบบ false signal และในเชิงเทคนิค พี เอ็ม ไอ จีนประกาศออกมาเนี่ยที่แบบออกมาดีกว่าคาดมากๆเนี่ยสิ่งนี้ก็เลยทำให้แบบตลาดเนี่ยก็บวกรัวๆความที่จีนเนี่ยพอมันบวกมาดีมากใช่ไหมคะพฤศจิกาธันวามกราเนี่ยโดยเฉพาะจีนแบบ Big Tech Giant Cap Tech เนี่ยแน่นอนกุมภาพักฐานบ้างไม่แปลกซึ่งตัวที่ขึ้นมาเยอะก็ปรับตัวลงเยอะกว่า สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับรายการ XAM Wealth Compass นะคะ ก็สั้นๆเลยนะคะ ก็สัปดาห์ที่สัปดาห์นี้ก็มีติดวันหยุด สาม วันเนาะเพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าเริ่มต้นสัปดาห์นี้มันเหมือนกับว่ามันมี performance ไปแล้ว หนึ่ง วันก็คือคืนวันจันทร์ที่ผ่านมาสำหรับตลาดโลกนะคะ แม้ตลาดไทยจะปิด แต่ทีเนี้ย point ที่ชัดสุดๆ อยาก get to the point ให้ท่านผู้ชมทุกคนติดตามก็คือเมื่อวันจันทร์ที่แล้วอะค่ะที่เรามีshort clip แบบนี้กันออกมาเนาะก็ต้องบอกว่าตอนแรกเนี่ยมันอยู่ในจุดเสียว โดยเฉพาะฮั่งเส็งเทคหรือว่าหุ้นจีนที่เป็นแบบ Giant Cap Tech เนาะเพราะว่ามันเหมือนกับมันหลุดแบบ false signal และในเชิงเทคนิคคนก็กังวลว่าเฮ้ยมันจะเปลี่ยนการเทรดจาก sideway ลงไปแบบเป็น downtrend หรือเปล่า แต่แน่นอนว่าพอวันอังคารที่แล้วเป็นต้นมาค่ะ มันก็สามารถหลุดได้สดใสสวยงาม โดยเฉพาะเมื่อตัวเลขเศรษฐกิจจีน พี เอ็ม ไอ จีนประกาศออกมาเนี่ยที่แบบออกมาดีกว่าคาดมากๆเนี่ยสิ่งนี้ก็เลยทำให้แบบตลาดเนี่ยก็บวกรัวๆอาจจะมีแบบพักฐานเทขายทำกำไรบ้างเล็กๆน้อยๆวันอังคาร ซึ่ง ก็ภาพใหญ่กับที่ตนเคยอัปเดตไปแล้วอะค่ะด้วยความที่จีนเนี่ยพอมันบวกมาดีมากใช่ไหมคะพฤศจิกาธันวามกราเนี่ยโดยเฉพาะจีนแบบ Big Tech Giant Cap Tech เนี่ยแน่นอนกุมภาพักฐานบ้างไม่แปลกซึ่งตัวที่ขึ้นมาเยอะก็ปรับตัวลงเยอะกว่าเช่นฮั่งเส็งเทค ฮั่งเส็งแล้วก็พวก All China ต่างๆที่เน้นพวกหุ้น Giant Cap Tech แต่กลับกันสมมติพวก A share อย่างเงี้ยช่วงที่ผ่านมามันขึ้นในอัตราที่ช้อยน้อยกว่าเดือนกุมภามันก็โดนน้อยกว่าแต่ overall เนี่ยต้องบอกว่ามันถือว่าอยู่ในกลับมาแบบ พิสูจน์เลยว่าแนวรับอะค่อนข้างแข็งแกร่งโดยเฉพาะ A share เนี่ยให้เห็นเลยว่าเอ้ยมันแบบมันลงมาแตะแตะปิ่มปิ่มแนวรับอะช่วง สามสี่ สัปดาห์แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มเห็นแล้วว่าแบบเทรนด์มันโอเคเพราะนั้น overall เนี่ยต้องบอกว่าจีนอะมันก็ยังคุ้มค่ากับความเสี่ยงทั้งในเชิงเทคนิคระยะสั้นแล้วก็ถ้ามองภาพกลางยาวเนี่ยมันก็ยังน่าสนใจอยู่แล้ว fundamental เนี่ยก็ support แล้วจะค่อนข้างเห็นว่าเสถียรภาพในเชิงเศรษฐกิจการเมืองเนี่ยค่อนข้างชัดเจนแล้วนะตอนนี้เราก็มองว่ามันไม่น่ามีความเสี่ยงอะไรทางการเมืองโดยเฉพาะแบบ internal geopolitical risk ที่จะมาแบบแบนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งแต่ถ้าเราต้องการ diversify ความเสี่ยงเนี่ยเราก็ไม่ต้องเล่นแบบ sector ในจีนก็ได้เราก็เล่นแบบ all share ที่ diversify sector diversify จำนวนหุ้นโดยเฉพาะ top สิบ holding เนี่ยที่ให้น้ำหนักหุ้นในแต่ละตัวไม่มากเกินไปเพราะนั้นก็ยังฟันธงเหมือนเดิมว่าเอ้ยยังชอบ A share นะแบบพวกแบบ เค ที เอ Share เค ซี ซี ที วี ที่ diversify ทั้ง Schroder ยู บี เอส แบบนี้แล้วก็หลายๆกองถ้าใครชอบ Mid Small Company เนี่ยเพราะว่ามันสอดรับกับธีมแบบเหมือนกับว่า Common Prosperity เราก็เชื่อว่าเอ้ยสุดท้าย Mid Small Cap อะน่าจะดีนะรัฐบาลน่าจะจบโปร Mid Small Company เนี่ยมันก็จะมีกองแบบ เอ บี ซี Next ของ Aberdeen ที่แบบค่อนข้างน่าสนใจมากๆขยับความเสี่ยงขึ้นไปเนี่ยใครแบบหัวใจแข็งแรงกล้ารับความเสี่ยงเนี่ยพวก All China แน่นอนก็มี U China มี K China K China เนี่ยจะ High Vol กว่า U China ส่วนใครโคตรซิ่งเลยมันก็จะมี Principal ที่มันเป็น China Tech เนาะมีฮั่งเส็ง Tech เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็มี China Star ห้าสิบ เป็นองค์ประกอบ ซึ่งแน่นอนว่าเชิงเทคนิคเนี่ยมันโอเคมากขึ้นตั้งแต่อังคารที่แล้วละ เรานอกนั้นเนี่ยที่ซิ่งมากๆ มันก็จะมี ซี คิว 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 ที่เป็น เอส ซี บี C Tech ส่วนถ้าใครชอบ Pure Play Star ห้าสิบ เนี่ยก็ไม่พูดถึงไม่ได้ต้องบอกว่า Star ห้าสิบ เนี่ยมันค่อนข้าง safe ก็จะมีกอง Eastspring Star ห้าสิบ ต้องบอกว่าที่พูดมาละเอียดขนาดนี้เพราะว่าก็มองว่าจีนเนี่ยเข้าได้หมดเลยโดยเปรียบเทียบยังไงก็ยังคุ้มค่ากับความเสี่ยงกว่าภูมิภาคอื่น แต่ overall เนี่ยยุโรปกับญี่ปุ่นเนี่ยเรามองว่ามันเหมือนกับมันมาเทรดในขอบบนของ sideway แล้วเพราะนั้นน่ะอาจจะใช้โอกาสเนี้ยเป็นช่วงลดสัดส่วนเพื่อถือ cash เอาไว้ตอนนี้บางที cash is king เนาะเราต้องพยายามมีสัดส่วนเงินสดไว้ในพอร์ตเยอะๆเผื่อมัน risk off เผื่อมีเหตุอะไร catalyst เชิงลบเข้ามากระทบเนี่ยเราจะได้มีเงินไว้ซื้อตอนต้นทุนถูกๆ เพราะว่าถ้าเราถือเต็มพอร์ตเนี่ยเราทำอะไรไม่ได้พอตลาดมันปรับฐานมาทีอะค่ะส่วนอเมริกาเองเนี่ยตัวที่คุ้มเสี่ยงก็คือ Healthcare เนี่ยเหมือนกับว่าพ้นละไม่หลุด เพราะนั้นก็ยังอยู่ในโซนที่ดี Healthcare เนี่ยเราก็ชอบ เค จี Health ที่มันหนักแบบเหมือนกับหุ้นแบบ Big Healthcare ตัวใหญ่ นอกนั้นเนี่ยก็จะมีตัวที่ใช้ Proxy เป็น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย Energy เนี่ยมันก็จะมีกอง เค ที Energy เนี่ยที่แบบลุ้นเล่นได้ มีโอกาสยกยกกรอบไปจากตอนแรกเนี่ยมันเหมือนจะเป็นแบบ sideway down อาจจะขึ้นมากรอบแบบทะลุกรอบเราสามารถเทรด sideway ได้ REIT ไทยเนี่ยต้องบอกว่ามันเสียทรงในแง่ราคา มีโอกาสโดน Capital Loss แล้วก็ REIT หลายตัวเนี่ยประกาศจ่ายปันผลไปละ แต่กลับกันถ้าใครซื้อด้วยปัจจัยพื้นฐาน ซื้อแล้วหวังแบบเอ้ยปันผลนู่นนี่นั่นเนี่ยราคาตรงนี้ก็ลงมาเยอะมากๆ แล้วมันแบบ oversold แล้วแบบต่ำสามสิบ อีก เพราะนั้นมันก็อาจจะลงจนสะเด็ดน้ำแล้ว แล้วมันสภาพคล่องมันไม่ได้เยอะด้วย ราคาเวลารูดมันเลยรูดแรง เพราะนั้นถ้าใครไม่อยาก take too much risk เนี่ยไม่เอา pure REIT ไทยเนี่ยมันก็จะมีพวกที่เป็น REIT ไทยผสมสิงคโปร์แบบ K-prop อะไรพวกนี้ค่ะ เพราะนั้น overall เนี่ยก็ยังแนะนำแบบนี้อยู่ นอกนั้นอยากให้ทุกคนเนี่ยแบบ stay defensive มากกว่าก็ยังชอบกองที่แบบ tilt toward defensive เนาะนอกจาก big healthcare เนี่ยก็จะมีแบบ infra โดยเฉพาะของ principal กับ ที เอ็ม บี Jinfa ที่ลงกองลาสาเนี่ยที่แบบส่วนตัวทาง XSpring AM เนี่ยเราชอบมาก ๆ ค่ะ ก็สำหรับ XAM Wealth Compass สัปดาห์นี้จะประมาณนี้ค่ะ
การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทน และความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน